ข่ <eng> าวการันการเมืองในยามมือเลียวในบอมมาถอดโดยนาวันนอกเมืองก่อง่ายๆนวันในเมืองเขาก็ไ,ไปกึศไ,ไปลึอ้อติกว่างแพยียขึของอุศวรสิมันแต่ว่าดังเมืองนอกในเห <c oughs> มือนจะหนึงองอยู่เคร่เขาในก็โกเฎียของเขาก็เลยเอาเอาว่าเช่นนั้นมื่อกูบกเอาหลักหนักกองกังหมักมือจนยามกัดจอยหรือราชายิ่มก้าใน ปาดปวนมาเนี่ยก็เอาก้นกับซอยแทงบอกหมื่นปลายวันนะกับกับดังเมืองละชัยกับมีพึกซึเคแทงสองสามปาดตั้งนานในก็อาก่าเรียบเดียวซึกโกเดียของในเข้ากับยูซอ,อมในเมืองอยู่เค่นเน่ะในในเดี๋ยวเขาเขาปิดติดตามกันนะซึกกับา,านหลวงในก็มันดีบอกสามในก็นดีใครสามากใครส้มาดีดีก่อนนะอ,อันในก็เป็นอันขึ้นลรือ นะตายกันโหสีสนมันอ่ะนะตั้งลาซเขาตั้งหยุกเล่นเขาในตายโหดเสนมันอ่ะอืมตายโหสีสนมันในกองไปขึ้นไปลือดึกมังให้ไหนติกๆไหนพอมาด้วยดังตอบวันออกกลางอิราเลียเขาก็เมื่อวานนก่กาปลอมาเกลิเมืองกาซาในกัญ่าดิอัน้องยาลูกวันลูกวันดิอันเป็นทุกข์เขียยบ้านนั่นทิดยานั่นอันเป็นยอกาโบริโอว่ะสังวาเจนันอันพอแข็งแรงเจนันก็ลูกหวันใน เลยตายกับหกสิบปลายวันนี้นะาชาวจีวนจมองญี่ปุ่นมาในลูกวันนี้เลยลูกตายกับหกสิบปลายนี่อันนี้ก็หยุดดอมยวนกันอนนี้ก็นะอีอหลังก็เมื่อวานนี้ก็ผู้นำสูงสุดเขาในกบวนหัวสูงสุดเขาในก็เป็นผ่าไม้เอะวัดเต็มขึ้นมองนายไว้เดี๋ยวต่อสู้ตั้งอิสราเอลและตั้งอเมริกาแน่นี่ว่าสนินมาอืมเกการมีไอไอปัง,งดึงในก็ตีล่ามกว่าทีๆๆ่เรียกนี่ยอิสร,เราเอลก็ เมืองของเล็กๆไวในหิมคอมจะในเปิร์นมีอยู่เจ็บเมืองเจ็บจุ่มมันในแต่เรมาต่อสู้มานในก่อนนะเมื่อเช่นในก็คนเหตุการณ์แห่งการยานเมืองนวณที่ไหนแห่งการไทยหอตายกับสีเกาะบาดเจ็บกับกาะหนึ่งในที่หิมเหลียนลินอริปานนท์เรียกเป็นสไตล์นั่นในก็โกเบปังตึกนี่นี่ก็ไปมีดีเล้วกึศไปมีดีเลยหรือดึกมังกรดึกนะใน หลงฟ้าเขาหมดเดียวเลยก่อนนะเอออตีนั่นกาเมือเหลื่อนปนมาในเมื่อวันที่ชาเก่าในวายเสหลวงวังซึ่งไทยเขาอะไรเปืนเผาลองเอ่อปีิเฮ็ดปันหวรเมื่อตื่นหนังว่าเอ่อกวนเจ้าคือถูกดามดอกเข้าวไม้อันมาไรเวอรขอบเหลี่ยห้าวอรสีฟ้าห้าวอรเอ่อชิดปีห่านปนมาเจนั่นในคำพ้องในในตาสีกลุ่มสีจุ่มในบนฏิเฮ็ดปัน 伙拉马泰，那努安迪萨普，搞那搞，王哥搞的来离晒干，没拗呢。王哥搞搞搞搞开腌马当，很拗。那刚才搞的来腌，提提巴巴呢。呃，当土当屎当当当白卡土搞的来土，没安好刚才呢。槟榔泰，他搞啊，点那保鲜嘛，那瓜呢？新鲜，撇，13.5呢？嘿，槟榔泰搞的来巴开巴冒保鲜嘛，很哟呢。呃，安内搞安内搞安内搞，一滴一滴，中中。哎，可以干，随意管理。那末他变血，泰他搞。 เขาเดมีว่าถูกแม่นถูกต้องซื้อสิถ้าเขาจะไปลืมลองการไปเขาในพ่องไหนอันไห้เดฮือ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 เหมือนซื้อหลังไตเขาแล้วอันพี่น้องอันทึกอันไปไล่อันทึกอยู่ด้านหลังฮึอันทึกอยู่ตั้งวันเก่าเมืองเกิดเมืองนอนเฮาอทึกได้ตุกข้าตุกเนตหรือันื่อนั่นก็น้ำตาตุกมกตาย่อยในเขาก็คู่กันโอ้โหอันในเขาก็เหลือเดียวจะเสิรบ้าอย่าไปเปลี่ยนแห้งลืมซื้อลืมตัดหนาอาลาในอันนี้ก็เออผักมันพี่น้องไปก่อเขาหลายๆก็อค่ะซื้ออันที่เลยเปลี่ยนกับก้นเปลื่ ในตั้งไว้นั่นในตั้งแคบนั่นอาศัยได้เขาก็หลุมมีสหก,กันต้องลองเคลื่อนวังก็เขาเขาาวงกำแถมกันแล้วนะคุณซิกเมีันไงเดือนนั่ก็วันที่สเส้าเกาในก็สามีแทงเขาดังเมืองอีอยู่เขาแน่เมืองอีอยู่เขาวันในวันที่เส้าเกาเขาเขาปืนเผามาว่าอในเมืองหมานแะน่จุมเดียนดินไทยแน่ตั้งเมียวดีเขาในจุ่มมองคิดอยู่เขาในในเขาก็ปักกลับปืนเผามาว่า เมีเงินคนรจะอ่านเอ่อเฮ็ดลองผายป้ายมากมีกำเทีมปันซึกมันเอชเอชีเขานี่จุ้มไม่น้องแหลงเขานี่ในนั้นเป็นกำเทีมหมดเจ้านั้นก็มือนจะนั่งมองชิดตู่เขาจุ้มพีจีเอฟเขาในกับสิบดังสองผายสองดังอ่ากับสิบดังผายอ่าผายตัวตาเหนือผายหลุมมองซึ่งซึกมานเหนือเนี่ยอยู่กลางมัานเห็ดกับสิบปันเมียวเมียวเจ้นั้นเด็กเขาคู่ ลองไล่ไล่ได้แก่กมแทมมันซึกมันที่าไหนในกรมนีกูซื้อกูมีในกรมน,น,มนีมองชิดตเดีนยมนมันตั้งขึ้นมาในก็มีอยู่หลายหลายบริษัทวะนะอมืมีอยู่หลายบริษัทบริษัท,ษทยังก็ C L M กรุ๊ปในี่นเนี่นะนาาก็ตั้งอยู่ตั้งเมืองมีวัดดีเสในก็ในก็เป็นกรมนีลงเห้ากัมแถมปันจุมซึกมันเขาเขาก็มีในไล่ไล่ ไล่แต่เดียกัมแถมซึกมันเขานั้นน่ะมีอยู่กรมนีในทั้งหมดในทาสองกรมกรมนีว่ะนะเอออันอันอันรวมรวมตป็นศึกมันเขาเลยกินซ้อมเฮเลยแบ่งกันกินเท่านั้นเดี๋ยวก็เจออันเป็นพอเร่งกล้าขายเอ่อกัมแถมปันไม่นอนไหลเขาไล่ในก็มีอยู่ปากไปหกเกาะว่ะเนี่ยพอเร่งเนี่ยนะเอออเร่งก็ขายขายในไปเป็นกรมนีนะอันเป็นกรมนีในไมีอยู่ท่าสองกรมนีในอันในก็เป็นผายอีูเขาเอปลืองมีบงแยนมา ปรนมบีบเงี Arizona, ้ยนซื้อละในอันเงินลองการลองขายเพราะว่าจับเสียงกับจุ้มซาในในแต่ปรนเดีมปรนเดีมบีเงี้ยนประเดหามกูซื้อกูเมียวจ้างหนังหามอะไรนั่นน่ะเงินเบอร์นั้นกับผักไว้เมืองอีอยู่เขาซื้อนั้นก็เขาได้กึศไฟเขาได้ลอกไปเขาเดีมปันออกเชื่อนาะไหนเอ่ออันมีอะไรอะไรซ่อมกลมหรือเชื่อนอันอะไรกินซ่อมกลมหรือเชื่อนายก็เดีมปันกว่าเมืองเขาเนี่ยน่ะในเมืองอีอยู่เขาเนี่ยนะเมืองจ้างอีอยู่เป็นพาษาละในก็เป็นเป็นยุโรปนั่นน่ะ เป็นฝรั่งเศสเขาจัมมนีเขาอังกฤษเขาเธอแน่นน่ะมันมีอ่ะหลายเมืองนั่นแหะเมืองอียูนั่นน่ะนะเอออันนั้นเมืองอียูนั่นน่ะกลุ่มกลุ่มอียูเขานั่นน่ะอันนี้เขเป็นมีบญานมาหรือนั่นก็ตั้งเขียบมันก็มีบมาตั้งหมองชิตุเขาแน่ตั้งแม่วาดีเขาแน่ตั้งเขียบแก้แค้นเขาเขียบออนไลน์เขาจะอันเช่นอันน้ำถุงแม่จหมองชิตุได้มันว่าก็ได้ไอ้ที่เตี้งยับไอ้เช่นไอเช่นไอ้เทมเพียร์อะไรอย่างเงี้ยนะลองเตีมันได้เปลี่ยนสีความหูนั่นแหละนะลองเตีัน ในเหมือนเะนั่งอฉยๆกูว่าอันนั้นกันนั่นนี่นั้นน่ะแล้วมึงไม่วัติเขานั่นเขียป้าข้าในเจนั้นตกเขีย่หื้อสั่งหือในอันเจนนก็เขียกบีบมาตั้งยูเขาก็บีบมาบีบป้าคนอังกับเสียงไลซ้อมนั่นอ่ะเหมือนสะนั่งไทยเขาในก็อันเป็นเจ้าหน้าที่การีอันเป็นพลเรียงลงกอรีอันกับเสือกอมนีของมองเชิดตัวเนอันกลาเป็นได้อะไรของเขาในอันกลบเป็นได้อะไรกระดิกกำแทมลงบองซึงซึกมาในเขาก็ตีบีบซ้อม กล <Ooh. S 3> ุ่มยูในเต็ม <änder> บีบซ้ำเลยตรงอัไทยของในกอดิลยสตี้เมืเหลียวในเพราะว่ามีจุ่มหลายเจ้นาที่จุ่มหลายผายเลยกับเกี่ยวข้องซ้ำลองกล้าขายเถื่อนเถื่อนใไหมในแด้พอเปลี่ียมาเกี่ยมาในว่าเปิีนซื้อของอันดับที่สองยูในห่อมห้าอันในก็ไปชูเออเกี่ยวกับจุมในจุ่มในในมากก็อันในก็ไรไม่ใส่เหมือนกันไรไรก็ติดลตกว่าเหมือนกันในรัาไทยหนังการเปิ่นคันสตี้กันในอย่าเบี่ยเกี่ยวข้องใช่ในล้าเพราะเขาเกี่ยวข้องไอาเขาทำักคู่เป็นทำรักเฮ็ดเพราะเขาลักเฮ็ดเป็นทำ ว่าเขามาในเดเขาจังตกซุ่มใหญ่ตกซุ่มหลวงเอินใน,นวันกัวนั่นมานะไพอยิวเขามิบแย่งเมืองมาแน,าออน่เนี่ยไพตั้งเมืองอเมริกันเนี่ยไพว่าคือกอบรังในกอบรัชเบอร์เด็ดเลือกตั้งในวันที่หาเนี่ยนะเดือนแน่นอะชีวิตเดือนในวันที่หาเนี่ยนะแต่เลือกตั้งในเพราะว่าเลือกตั้งไรล,ลงบองซึ่งม,มามลาในเดชคือกขอเดือนเดย์มีเม้ากว่านะเพราะเปลี่ยนเพราะเปลี่ยนเพราะเปลี่ยนปาฏิของเดโมแครกเน่เป็นคาบาราเฮลิทเน,น่เออนายไม่ยิ่งหนเลยมาเปลี่ยน ลงมองซิ่งอะไได้ยืนตีออกมาแน่นอนะลองด่ดได้บีบยันเมืองมันจะได้เลยนะเพราะเป็นริพพิกันของโดนันท์ธรรมได้ด้วสังวาลเลยก็คิดในใ่มันเพราะส่วนสายนอกเมืองมันส่วนสายนั้นเมืองมันเด็กขึ้นขวัญขึ้นผ้าสีของอันเปิ้นเอาเมือขายเมืองมันเด็กขึ้นกันให้กันให้เหมือนหลังเขนี่เด็กขึ้นเป็นหกสิบเปอร์เซ็นต์น่าหน่อยก่อนนะในเอเด็กขึ้นที่ไหนในแต่เป็นทางไล่ในแต่มันเพราะมันเพราะเอาใจใส่ลองลองอ่นนอกเมือง ต่อมาเลยหับเพียงเพลียนเป็นเปลี่ยนสื่อเปลี่ยนหัวมันโหลดลาเมืองมันก็มันโหลดลายเป็นคนกล้าขายดูเป็นปลอเลี้ยงดูนั้นก็เอาไล,ลายลเสียงไหนก็ไหนอันนี้ได้อันนี้ได้โปอไวเลือกตั้งเลยเลยเป็นอสศยามะมาในเมืองอเมริกาได้แต่ก็ตื่นตีน้ำก็เกี่ยก็มันก็ตื่นตีมันมันก็ตื่นตีมีมาลองตากเขาเตมียันมาเกี่ยวกับลองเมืองมันจะไหนในเอเชียในอาเซียนจะไหนนะให้พอเป็นน้ำเป็นตัวให้พอให้พอเจ้าอันหาจะไหนเถื่อนจะไหน มันเพออาะเขาย้อมก่อเนี่ยเขาดิ้นติดติ้นติดมีมากนะอันนี้ได้เขาก็ไปอดถอมด้วยกันอ่ะเดี๋ยวก็ไปไปซ้อมข่าคืดๆสามามจัๆๆ่ๆเหมือนเช่นนเมืองอันเบียน,น,นเจ้าอนาถเถื่อนเช่อได้ได้บอกคาเฮอพักดิมอกแทกเขา คาบลาเฮลิดเขาเปเลี่ยนแล้วนะเพราะไอ้ท่าเปลี่ยนในแดงกนเขาตั้งเขาตั้งผ่ยเสาอนาเถื่อนนั่นเพรนนา,า,า,าะน,น,านั้นเฮลิดเขามาเปลี่ยนในแดงเดนมาร์กเขา้าไผาอ่ไผ่ติมุกรีซีนั่นเออให้ไงผายติมุกรีซีไผาย,ายส่วนอะไรส่วนเปลี่ยนก้นไะผ่ยเจ้าในน่ะลองลีนั่นน่ะเอออันนียเขาก็เพราะวา่าเพราะวา่าเพราะวา่านางคนยิงในแหลมมาเปลี่ยนในแดนมันก็ดีแต่รีแต่ทั้งเขาอะแต่แต่ถูกเตะเตียงเลยอันนี้นก็เอาก็เอาใจใจเฮยก็เปิด่ำเหมือนกันด้วยไหนอันนี้นเป็นลองตั้งตรงหนึ่งของนอันหลวเมือง อันมาเกี่ยวข้องกับเมืองเขากำพร่องในอันนี้เขาก็เอามาผักกันอดอนตอนหนึ่งเดี๋ยวก็วางก็พอดีส่นสนจใจสนใจใครผู้ก่าในนั้นนะนะ,ะก็เลยมาถึง <c oughs> ลองเข้าแหละลองเขา้าลองเขา้าลองเมืองเขา้าลองอันเปลี่ยนหัวมือเร็วในอันตึกสุกเฮตึกเย็ยนในสุกกันนั้นเย็ยนที่ไหนเย็ยนทีน่ไหนสุกที่ไหนปั่นว่าปั่นมากว่าที่เมืองเต้พอดหอวเข้ามือเร็ยวยนได้ก็ เวอร์ซึ่งมิ่นองแรงเขาเล่ฮปอยมักตีตีในก็มรถมยอมน่ย้นะมรดมยอมบางวันที่ในิงเนี่ยเออก็ถามว่าทีในมันแค่เราในก็อยู่ึ้นไหนเฮ็ดในก็บรว่าก็บว่าตั้งยินกำอุปเอญอะไรก็ผักเดมปกป้องอะไรในพื้นที่ในได้กตาุกซากในทิก็นนพื้นที่เตียนกด้กบปล่อยนั้นเมืองนั้นเมืองนั้นมันมีสุมมขูดต่อสู้ก็มั่กก็มีก็ดิมีก็ดิมังที่อยาเพียเพลิอยู่ไอางน้เ็ มันก็ตื่นเต็มย่อมง่ายๆหรอกมีน้องแหลงก็าทีนปล่อยให้เส้อในทิศๆกันนะอืมอันนี้เขาก็หลูกางเฮียนไว้หลูคู่ไว้นะกวีการที่ปล่อยกับเสื้อในติศๆข้าในมันก็ไ่เปลี่ยนไรเลยแล้วเนี่ยมันมันติดเปลี่ยนไหวให้ในต่อเท่าต่อตายคือในที่ปล่อยให้อยู่ให้ในที่ที่มันก็ไม่อะไรนะพอเหมือนนั้งตัวตั้งเมืองอยากแข่งเขาเมืองคางเขาเมืองยางเขาในเปิ้นกวามยึดอะไรดีนั้นกัมเอาอะไรดือนกัมตึกอะไรดีในเปรีดในเปลี่ยนไหวให้ในที่แต่มันก็มันเต็มอยู่เลยมันเต็มมันเต็มอยู่เลยให้เส้อใน เออเออสี่ข้อน <One, S 1> <week. S 2> uh ี and ่ก็กลไกลกันในอันอันหล่ำลวงในเข้าในกันในหมู่สาวคืนในหมู่สาวคือนดีเลมัสพิทมอกันตีเลมัสเทียงกันตีเลว่าเออเขาหลุ่ยไลทีในเมื่อหลุ่ยไลทีในเฮนในห้ามแข่งต้ากันทีเดียวปกติสร้างเป็นตึกสังยื้อกันกว่าอันนี้ก็อันนี้ก็อันนี้ก็สร้างเปลี่ยนอะไรหนึ่งเนระหว่างทีนั่นก็เพื่อนั้นหมู่ซุ่มเข้าในหมู่ซุ่มซึกใต้เข้าในหลุ่ยไลฮังเฮียนพร้อมกันที่เียว่าวานในเฮ็ดอ่ะหรือพร้อมกันที่ว่า อันเปลี่ยนมาแล้วใน,นอันเขาตึกกันหัวพุ่นมาใช่ไหมข้าวตั้งปีสองปีตึก๊กจะในในเปลี่ยนเสื้อของมันเปลี่ยนกว่าเยอะหน่อยก็หนาต้นเมือ,องอะไรตึกขึ้นมาหนำในผ่าก็ผู้ซื้อปลาซื้อมันนั้นนะผ่าก็ว่าเออพวกเขามีเสื้อเก๋ยึดอะไรกันในกันในเขาได้อุบเปิงอนเขาได้เอาเปิงเขากะเขาได้เป็นเปืเอปเปเ้อนตีเขาอุบเปิงอนเหยื่อมือหนามาให้เปลี่ยนเมืองเขาเป็นเที่ยวใน ลองเปลี่ยนเตี้ยนีมันเปลี่ยนไรเมียนามันเปลี่ยนไรง่ายง่ายมันเปลี่ยนไรง่ายง่ายถ้ามีแต่มันแตเล้ยเฮ็ดจอมเปิงกูเมียวกูเมียวอ่ะเมื่งเัาได้เปลี่ยนเมืองโฮมตูมในเมืองไต้ก็คือเมืองใต้อ่ะเมืองใต้ในขอบเขตมีใครเขาหลุดเฮ็ดคือในอันนั้นอันนั้นก้นใต้จุ่มเฮ็ดเก็จุ่มเดี๋ยวเฮ็ดอ่ะก้อมเฮ็ดเราก้องเดเฮ็ดอ่ะก้อมลาดเราก้องเดลาดกอบผู้เป็นเอาไรถูกเมียนไหมเขากดหลุดเฮ็ดหลุดร้างว้องถึงขั้นตอนอ่ะเขาหลุดลาดมาหลุดเฮ็ดมาหลุดไรมาเนี่ยเนี่ยตื่นเดี๋ยวมีคนหลุกขึ้นมา่นห เอาลล่จีไล่ใจให้ัดเฮ็ดหน่ยก็เพื่อนั้นเรื่องเอ็นเฮียงหน่ยอก็หลําลองอ่ะเรื่องเอ็นเฮีางในลองซึกงหน่ยมือเลี้ยวในห้องพอมาด้วยซึกไปห้องในเหมือน่างปอดอปดจานปอด้างในวางปอกสุนตะกดีห้างเฮียนนู่ก็คือห้างเฮยนคือในเดทห้าหูหน่อวางก้นหนาก้นหนอย่าไปมาพิษมามกันอย่าไปขึงตรงเมือนพึ่งทีกันเองครับคึ้นอ่ซื้อัดาอมันอันนั้นได้มันดีเฮ็หนาเ่อสั่นได้อน่หลุพวกวางหลุเฮือก มืองใต้เขาเพื่นเที่ยวอุปเปิงหนังเขาตีเลยอุปเปิงเลยดีดีหนังคือเขาตีได้ลามกว่าเตียนท่ากว่าถึงหนังคือพวกดีเลยถึงนั่นเขาตีให้ถือเนี่ยเขาตีเลยมีเอียนแห้งเขาตีเลยมีก้นวันปนิญปนแห้งเขาเขาตีเลยปอกใส่กันก้นวันก้นซึกก้นกูมิลนักเพื่นเที่ยวเล่ยไล่ดีให้อยู่อุปเบืองดีอยู่ไล่ดีกันอยู่อันนั้นฮัลโหลเลยเค็ดอันนั้นฮัลโหลเลยเค็ดหลุดแรกเค็ดมือเหลียวในกำลียวนะเมื่อสั่งมือเหลียวมัดด้วยชึ๊ดใต้เทาจุ้มป พ่อหวังเปิ้ขึ้นซื้อหางเหีนซื้อขึ้นซื้อเปื้ลทีจื้อซื้อเขาได้อุบเปิ้ให้กัถึงกันเลยเขาได้หางเหี้นผายเลยเขาได้ขึ้งซื้อในเขาหลดซอยกันว่วนซอยกันเฮ็ดน้ำน้ำผายเพการส้นตุูมเขาเนี่ยส้นตุูมเมตทำหลวมีแผนการเอล่วงกว่าต้องกับเลียวเอออันไหนเขาหล่อเฮ็ดนั่นเพราะเหมือนหนังพ่อจ้านไงก็เปื้ลทีมีกันเลยเขาอุปเปิงกันเลยเขาขึ้งกันเลยไง เขา็าเมี่ยเยินสงเลยนะเรื่องเจ้าเนี่ยนะเาเย็นสังเลยว่าเด็กเออจุ้มได้กันในมากขึงซื้อในมากอันเฮียจือไอันซาน้มากขึงจื้อไนมากชนจุมจอ้นวานเนี่ยจ้อไห้องคนวานนี่เนใช้อุบกันด่าได้ขึงในเจียวีงในเออุองในเจวตัวในช้างในัในขึงกับเจ้าเนจ้านเนี่ยม่น้ำยนอหางอยู่ไว้ปักอบเบื้งเก่าเห็นอันก็เองเอออันในอ่ะเขาใครมาปั่นสติกันใครมาแนนำกันเขาหลห้างเห้นซ เออดีดีเทากับปิดทองก็เหมืนก oui, ็เหนขึงเมียองเมีองมาเหนือเขาว่าการเปลนอันนั mm ่น hmm. น่ะอันไหนใช่ไหนบ้องเปลี่ยนมากกว่าเขาก็มาออกมาออกขามะอืมออกข่าวว่ากันล่ะเออนั่นน่ะจมมึงต่างอย่างก็ว่าเขามาอยู่ว่ามาเก็บซื้าเก็บรัวนอ่ะเขาก็ว่าอะไรเรื่องไหนกันน่ะว่าอะไรื่องไหนไปว่ายก็มีมีอย่างไรแกลี้ยงไรมันทั้งแค่นั้นไยอันลาดเกี่ยวกันในเราทำไมถึงได้เท่าเด็กเกี่ยวกันติ๊กนั่นน่ะก็มา อ้าปวดห้องเป,ปลี่ยนในปวดจ้างเปลี่ยนในอันนี้อัน,น,อน,นในที่ไหนวุ้มวากันเห็ุที่อันว่าเออการ,รกเัาหลุดเฮ็ดอย่างมือเะนะดียวในเัาหลุดเตี๋ยซื้อเัาหลุดเพราะมันซื้อนักพื้นที่กันในเปลี่ยนชื่อในออกมาลัดกวนตัวที่เตียงก่อนออกมาลัดอันมาลาดได้ก็เป็นผลัดหมู่แหละนะเป็นผลัดหมู่อันนี้มาอาดลาดไปเจ้าในเหัวหอันว่าเออซื้อเพียรว่ากุลละซื้อนั้นซื้อว่าเจ้านั้นว่าเจ้าไหนเออไอ,อเหลือนเลี้ยงเมืองใหญ่แบบเตี๋ยวออกมาอัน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 เหลือนเลี้ยงเมืองใหญ่มันมีเตี๋ยม่อูวยหนังต้มออกมมาาันต ก็อันนั้นออกมาอ่านเพราะอ่านว่าเออเลื่นเรื่องมึงใหญ่ว่ะเตรียมาว่าเชื่อในเชื่อหนวะนนยทำออกระเชื่อันไหนน่ะมันมีเพียงการอ่ะในวังเมียวในหนังเพี้ยท่าไนถ้าใหญ่สื้อแห่งรัดชานว่าอะไรแบบอย่างเช่นเนี่ยเอสเอชเอว่าเอชพีวะเห็นในเช่นไหนอีสังหูลนั่นคิดอย่างก้นกองเตรียมมาเองทำขึ้นมาเชื่อต่อยทำขึ้นลัดจั่มร้องนั่นเนีว่าก้อนในเตรียมมาก้อนในเตรียมาเนย ม auto, 你 autour, 你ันมีต yeah. mm ัวมีต่วนมีกวนเดีมมีเดีมหุ่นเนี่ยมันซางขึ้นมากไปหน่อกวนซางแตในของเป็นมันเป็นไต่ฮะมันเป็นไตยฮะเปลี่ยนผ่าร่างหุ่นแล้วนอันทัพถั่วหัูอันออกกัดเนี่นะเหมือนอันถั่วหมูใกล้มือว่านเนี่ยอันว่าอันว่าเดือนเลี้ยงก่าเดือนเลี้ยงมืงใหญ่เนี่ยเออหนังเปลี่ยนผ่าเดือนเลี้ยงมืงใหญ่ออกมานั่นอันว่าการหลอกเอากวนดังทุ่งมาเหยียดตังนำคำเหยียขึ้นมาติดกันเช่นเจนี่อันความเชิดออกมาหลานเชนี่มันมันปืนอีสานั้นล่เั้นปือะนราเจ มันเออมันมันวางเมียวมันสั่งถูกเลยนะเดี๋ยวมาราเมียวเมียวในเขากับพีอย่างแลฮัมอยู่ไกลๆลาดไปในมันเป็นคนใต้ห้ามใต้ห้ามมันเป็นมายาเขาไว้อยู่กี่กลางห้านั่นนี่เจนี่เดีเลยเดเลยทัดด้วยลีเลียในนะก้นห่วมแชะกว่าออกกว่าใจกว่าก้นอยู่ก้นห่วมอยู่ตี้นมือเลียวในเขาหลุดเหตุการณ์ก็เรื่องเรื่องเรื่องโคนั่นโคในในห้ามหรือว่าหลุดเหตุการณ์แก่ในหลุดเหตุการณ์เขาหลุดหางยันไว้ในในพื้นที่เขาในพื้นที่ฝ่าพื้นที่มันในหลุดหางแหลึงเาหลุดขึง บ่เบ็ดเสร็จ้ับอุบอะไรเตี้ยๆมีกันแล้วห้าลุปื้บห้าหลดห้าหลุดขึงซื้อไงห้องหลูดห้างแห้ไว้เอออันังพรดจานมีดอะที่พปล่อยที่เดียววานมีกัล้วเออม่อยู่ซ่อมยนดินอันอันเนื้อลอยเนื้อหลาจมก็มันมันมันทุสังเ้ะซะั่นเขาอยู่เนื้อลอยฮไปแหละซะนอยู่นักปืนตีเวนหัวคนั้กคนมือเขาอยู่นั่นเออให้เขาอุบไรดีๆเขาอุบปึงดีๆอะไรกันั่นผามามในในเขาอยู่ไว้กันในใน่นเงี้ยในหเอาหลุห้องหลดีของห่นดก้องเมือือ่ะ อยู่นเกี aine, ่ยอ okay, ื่นเกีคนเมืองอยู่ซอนคนเมืองอันไหนเป็นนาทีเัาอุปเปิดในตอดเลียวอนขอเจวียงไหนเจตวันไหนนี่เออเฮ็ดทุกอย่างเป็นมาเลยนะส้นตุ้มยืนไหนไหนไหนเขาหลุดเฮ็ดสนามเมียเหนนะเขาหลุดเฮ็ียดฮาลุขึ้นมันสหรับบ้องเย็นก็เขาเย็นให้บ้องอยู่ก็เขาอยู่ให้เขาอยู่เชื่อในพักกับบ้างก็อยู่ลงเห็ในทีเดียะมันไล่พออยู่เชื่อในทีเดียะจุ่มตังเมียเพื่อเดี๋ยวมาอยู่มาขีดมาเอาเออเขาก็มีอะไรเขาก็เคสมารับจอมหลังเอฟเอฟเอฟเจอรอันดัดเจอไหนก้ยมันเกิดน้ำต้นพอนดีทางไหนเจอไหน กว่าเดาเาสู้เดาเาทีเดียวแน่เพราะอะไรก็เหมือนกันอ่ะเพราะทั้งของก็เหมือนกันเขาเขาก็หลุดหลคัดซากพอให้มันดีเรื่องแนพอหมอกกนายก็มันไปมันไปตื้อหังมันไปมันไปมันไปคืบน้าย่างเตี้ยวๆว่ะเขาหลุดหังเหี้นทำมันให้มันเจ๊เจ๊สุ่งๆการเดียวที่ปล่อยกวนเขาไก่อยู่เนืเสี่ยวกิ้งกิ้งจืงกิ้งกิ้งเนมันจะหลุมมีผายเดียวมันหลุมมีผายในผายเสี่ยวกิ่งเอ่อผายในผาย ไผ่อุบเออไผยยังล่ะไผ่เหตการนาทีอันไหนอันไหนเหลนะให้นี่สองสามนาทีงนั่นเนะมันดีเลยมันเดีเลยอันหนามันมันดีเลยมันมันดีเลยเพในัออนั่นนะจีเวียงนั่นเพราะปล่อยจีเวียงออยู่เฮ็ดุเอียงก็ดูให้จีเวียงก็เฮ็ดเฮ็ดหมดันก็ในมันเฮ็ดป่นเฮ็ดเปลี่ยนกับบางนั่นเพราะสั่งกับอินกับสั่งสองอีนั่นมันเปลนเรื่องแก้มกับบเปลนเรื่องแก้มี่ก็มีามสาตรวจสอบมันนี่มีความสามาเช่ออะไมันก็วางก็เียวให้นั่นที่ใกก็มันก็ม ผายอุปเปิงผายอีสังอีสิงมันหลุมมีกูมี้วหน่ะผายส้นตุูมผายวางแผนการดาดีอันนี้ขึ้นโอดจุ่มทีเงงุนอันนี้ขึ้นโอดจุ่มอันนี้อันนี้อันนี้มันหลุมมีเฮจอยนั่นนะเพราะภายเห็ยนฟังถูกเมียนในมันดัดกันได้คนมืองก็หลุมให้มีอณานาหิมีห้มีให้มีให้มีโชมิเชงในดัดเลราะเพรากวนเท่าเฮ็ยนสิ่งเธอเชในพิษเปิดเะในสูงหาต่างกันในเงงกันในเฮนไหนในหลุมหางเฮียนในเฮีเปลี่ยนไว้เช่นนั้นนงเงงได้เปลี่ยนอันเดียวกันไง ก้นนับปล่อยก้นมาเหตุการณ์นเอืองตีงตงเสวียงตีงตีงหนหลุมมีลายหลุดมีลายลายจุ้มอันนภายเออไผยเอาตารางก้เบืองไผอุกเบืงไผยเมี้องเเห็นนั่นน่ะดังเวียงเราภาในในมันหลุมเมยงไากันเพราะเพอเพราะเห็นจุ้มก้นนเอื่งนวานเนี่ยต่างคืไในจอมขันตนแห่งถึงงงุนของเติ่มเสดิขึ้นมาทัดสางอย่างไรพราะเขาเห็มีหลายจุ้มเออจทัดสางเหเชนในก้นจอันมีอาณาไม่ยิุ่นนเวียนน้จือเอืองนั่นใติม เต็มพัดเท็ดกระบากาเปลี่ยนนั่นน่ะอืมเมือนั่งเมื่อปีปวนมาเจนี่ยมันเอาเขากเก็บซิ้อพอเก็บซิ้ก็คืออะไะพอเก็บซื้อก็อ๋อเก็บได้เก็บวันนั้นนั่นลูกกับอีเหตุการณ์วันก็ตั้มตานเก็บทังก็เก็บพอเก็บความไรทำเงียดหนึ่งนะมังเงียดทำทำไปนั่นน่ะพอปไปไปทั้งเฮือนนั่นน่ะพอไปทั้งเฮือนก่อนเนี่ยเขาก็ซุ่มกับทตั้งเฮือนน่ะกว่นเอาอันในอื่นเอาในวานเานั่นอันนไ้หนองุ่นหนองหุ้ยซ้อมหุ้ยซ้อมห้าหุ่นเดียร์ซะแน่แน่อืมกล้ามหนังยเนี่ยเนาะ นาเฮือนอันหนึ่งลุงมีสองกาะมีสามกาะก็อยู่เมืองไทยอ่ะที่เฮือนมีน้องเห้ยก็หีมีปอมีเมงอยู่ไว้อ่ะเออคนสม่วลูกตาสองกาะกว่าเมืองไทยหลวงมาในพ่อมาหลวงมีปอมีเมงอยู่ไว้อือกว่าเฮ็ดเช่นเช่นไหนเนี่ยปอมีงก็ห้องมามาเฮ็ดชื่อเลยไมาเฮ็ดนู่นนี่อยู่เมืองฝนั่ะมันมาหรอพ่อมันมาเฮือดละเพ่อมาพ่อมาหลวงปอมีงเลยหลวงปอมีงขำกับเออถ้าขำกะก็มีถ้าขำกะก็มีพ่อขำกะมือละร่ไป ไปกันเลไปกับล so ูกเขาหนาๆอยู่เมืองไทยนั่นน่ะเพือน่็ห้ามมันหนาไปเขาเพื่อนน้ำห้ามมันหนั่นั่น่าห้ามมาพัมเดดอยู่แล้วนั่นถ้ามาเอออนี้เขากะเขาหลุดเยือกเลยเขาหลุดเอาเลยเพราะออมเนี่ยตกเป็นของพายตกเป็นของคนสื่อาเป็นของคนเยือกหน้าในหมู่นั้นแหละเลยอันไหนห่มห่ด้วถึงเยื่อเลยในห่อมหูถึงเย่ลยว่าเขาเด็ดุมกวนเขาเด็ดุมกูเมยวกูมิลวยเขาเด็ย่อมกับย่อมกัในลูกทีวันเล็กๆอึ่งลูกทีวันใหญ่ๆอึ่งใหญ่ๆไก่มาเป็นวันเล็กๆไก่มาเป็นวันหมแบก็ เอามาเปลี่ยนอื่นก็เล็กๆกันที่แค่คนมีเห็นไหมอืมเห็นเลยนะน้ำวานห้ามก็มีน้ำหนาวลูกเครื่อนห้ามก็มีน้ำหนาวลูกเมื่อเดี๋ยวนี้อืมมาเมืองไทยหมดแล้วนะเหตุการณ์เมืองไทยไปแล้วนะเออกำเนิดห้ามดรเหตุการณ์ห้ามดรเหตุสื่อหลักกำเนิดทำไมหลูกเก็บซื้อขที่หลูกก้นนำของที่เอาเคยหูว่ะหลูหลูกก้นน้ำไปหลูเป๊ะบนน้ำเอาห้ามหูขอในติ๊กติกกันน่ะนะเอ่อทําไมเออ แต่เมื่อลเือลาในงมาบอกเฮ็ดเจงอันคนเมองย้อนตั้งปันดานถึงเส้นั้นอยู่เอิงเผือเองมันเจียงเผอเจียงมันเออ๊บหลุดหางเฮยนไว้ปุ๊บผูกเขียนมาเอก้นสึมซามาเอเขาหลเฮกลงเช่หนเขาหลดใจกันเกล็ดเคสเช่นไนเช่หน่อันนี้เาห่มเฮ็ดลห่อมขึงเชื่อไหนนี่ยนึงเนมืล้ยนเอาซุมกันน้ำหนาเนมงไทยปอดกาเน่ยซมกัน้ำหนาไปกับมองไทยไปกับมงไปกับมองไทยก็ตดยิ่มาเมียอืมมือเลี้ยนวํนเพัน เออวัดบัดสังวานนะฮะถูกเมียเนี่ยอยู่ต้มลุกต้มลานเขาเขาแก่หน้าอ๋อสวมมาเมืองไทยออกกูเห็นหงมเมียเห็นอะไรนั่นน่ะมันเปลี่ยนเอาเสียงอะไรติ๊กติ๊กนั่นน่ะในเพราะเขาดึงตัวในติ๊กเห็ตุซ้ายในเพราะเขาดึงตัวเพื่อนในมาอยู่เตี้ยนเท่ามาถึงเตี้ยนเท่าติ๊กนั่นน่ะเออนั่นน่ะันเพราะเขลานลองไปเท่าในอันอันอันเท่าดียบย้อมดีเห็ุดีสังในมัน มันดูกันนะะขาวาอังันี้พออันชุเจ้าเป็นชิเป็นเื้อมาเดี๋ยวเมื่อไรตึกไว้ว่าเป็นแผ่นดินเท่าเอถาได้เป็นชิกไตเออน่นมันก็ยังมันอันส่วนดีมันก็มีอยู่ไ้อันยบยำก่นน้ำหนะอันนั้นรูเฮ็ดเลยกิงขึย่ในก่นน้ำหนะอันเัารู้เออเสื้อเนี่ยก็พอห่อมอุบกันพอห่มหาเรือกกันเือกูลกันพ่มอุบกันมันท่นมันถือเปลี่ยนอ่าพอห่อมเ้าลายเก่าที่ที่ก้นหนักต่างเสื้อต่างมิลเป พระมวลเฮ็ดในก็ประว่าบุญเฮ็ดป๋อยเย้าลายยาเปนอุบกว่ายายาทำขึ้นมาว่าท้ำหลังถูกเมียน้ำอยู่ไกลๆมัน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 ทำติดเลยมีน้ำตอนนี่องหลังนั้นมันมีแหลรมันเฮีย่างไรแหลยมันเกลี่ยแรงดัดท่านก็ลามยิ่มลาดดีตรงไหนท้านก็เหมือนกันนะมันเกลี่ยใส่สังไรแล้วมันตะเกลี่ยใครสังไรดูต่อถึงมื่อเดียวถึงมาว่ากันหรือว่าเจ้เป็นคนนั้นมาเป็นคนในถึงเอาวางให้นั่นดิษฐ์สารก็บ่อตักเสียงยิ mmm ้นสังยิ้นข่าวยิ้งห่างวันเมืองเมือง ต่แถในพอเลี้ยวเพียมมดในเป็นเ่ไหหนเมื่อเลี้ยวในมันหลุมมีออกมันมีเสียงแทงเลยอันดีมาวากันรเนื้อเพียนในลายในของเปียนผลิดภัณฑหูมันนานตาเห็นรลบเหการเอาอันอันเอาลายเกยกให้มันที่ดีกัไหน่ไหเหมือนเสื่อาหาวข้าวมือกันออกมาลเป็นความตกปีๆนั่นเออมันเจอแลยวางเมียวก็หนมันเจอในกว่บเขาโอ้ก็นั่นเฮ็ดกับหูว่ามันเจอก็น่อัเจอให้ห้องรูดักเสีย เขาปล่อยไว้ให้นั่นไว้อันของอันตีเขาเป็นอันตี้ไว้ในมันไหลหวังเมียวในมันไหลอันตี้ของทุนหลัวลาอันตี้เห็นไอ้เว้นมือเหลียวในจุ่มซื้อเขาในของหลวงมีอันว่าโคศกนั่นนะภายเป็นเผ่าภายภายว่าเออเขามีเขาเจอในเขามีเหี้เจอในเขามีในหลวงมีมือเหลียวมีทางไหะภายซึ้อในเย็นแช่ไปทลยด้าสองฝ่ายมีความบอกลาทางส่นตุ่มทางเยียงที่หนึ่งที่ไหนมีไหนพอมีก่อนการจำพอไม่มากเยียงก็เป็นความลับความลับดีนั่นน่ะนะว่าอันนี้มันมุ่ง เออเหี actor, ้ยไหมันวางเดียวมันลาบไปเนี่ยมันหลุดชนตุ้มกันรันเดียกันให้กุ้งมือกล่องใส่กันเนี่ยลให้กุ้งมืองล่องใส่ว่าเอออันไหนเป็นเื้อในมันขวิดลาบตรงนั้นมันจะอันตีน่ามันเมียห้าเนี่ยเขาเขาออกมาเกี่ยไข่กันกั้ไหนกั้มนั่งกั้มเดียวเี่นหลุเป็นเื่อนั้นเอออันั้นมันหลุดเฮ็ดเตี้ยนะอนหนหนาซู้กันเฮ็ดเตี้ยหลุดหากนจริงหลุดขึงจริงหลุดนตุ้มจเมือเรียนใหขาอนีหติดมันซาลังหนานมันมันเถืองไหนก่าหมู่การทำอยู่เหี้ยนี อืมวันนี้คือเงินกวนกูเมื่อกึงกูชอบกูเจองันนี่อันเป็นกวนต่างชื่อต่างคือสังชิงเจนให้เพิ่นเฮ็ดเทนให้เขาในเข้มเฮ็ดสั่งเปลี่ยนทางอันนี่ยอันนี้ก็อันนี้ก็หยบยอมเตี้เตเนี่ยนะอันลาดก็ลาดอยู่ทิชทิชฮะก็เวียนาก้นเมือัออกมาลาดเด้อเออบางก็ใครมีมากเหรอใครซื้อเสร็จเหรอนะเ้าวถมถมได้วางก็ได้เออออกมาลาดเทอเนี่ยงซื้อเหรอเนี่ยกูบอกได้มว่หันมือเลยทีวมีมากเหรออามาซื้อใจเหรอเออก้นอันเดียบซื้อเสร็จเนี่ย ก็คนที่อใจต่อเชื่ใส่มาอุกกนระเชื่อใจในห้าในเอ่อบ่างเงาเง่วนเฮาเงาเชิงเฮาเฮ็ดการทำเชื่อสจห้าเฮาส่วนตุวมเชื่อใจในห้าเป็นรเชื่งใจในห้าในก็เด็ดีมาเมื่อเร็วๆนี้มันมันถึงข่ายามเดียนเฮาหลูหลูเฮ็ดหลูอุปกนรีเฮ็ดเป็นกูซื้อกูเมียวว่ามันไรโก้สาอนนะเมืองไต้หวางเฮ็ดไรอันเฮ็ดไรอุบไรช้างไรเอ็นเฮียงศึกเอ็นเฮียงการเมืองตั้งหูการเมืองการคูเมียวเมียวอืมเข้าห้องกันทำกินขี้เนื้อเตี้ยงกันเฮติ๊กติ๊กแควน่ะ เห็ุตั้งเหนือกมตั้ถึงตั้งตายตั้งตายก็สังลรณทั้งเปิ้ลว่ามากที่ก็ว่าเช่นนั้นก็อย่ากูเห็นอันยามยาเห็นฮัทลาเด้ยบ้องตึกไหนก็ไปเห็นนั่นก็เนอ่ะบ่ไปก็ซุ่มติดติดเหมือนทางวานเลยนะข้าวตั้งสองปีมาในสามปีมาในตกถึงเมือเลี้ยวเนแต่กลนเมืองแป๊วเนี่ยอันไปหรือเข้ามาในเมืองไทยเองเดี๋ยวมีเสียงการดำหูนั่นหูหมื่นหูแสนมันโย่ในมีสาวหนักเมืองไทยก็ตุ้ยเลยมือเลี้ยววานไรอื่นเลยก็ ไม่ทางก็ไปเอออันต่างที่ไปก็ไปไเป็นหางไปกอก็ให้มุกตั้งตัวขึ้นดลุดขึ้นมาจอยกันต่อสู้ขึ้นวางเฮือนวางเอื้องวางตีนให้มันถูกอะไ,ไ,ไรไปยิ่แหล่ทำอะไรไปเพราะไปก็ซุ่มหนึ่งวันนั่นนั่นนี่ฮานุดิเลี่ยนะนั่นะนี่พวกซุ่มก็เป็นเฮือนห้ามสวนห้ามมองนะพอพอพอควรกนันไปมาเอาขึ้นเอาเย่เอาสวนเฮก่าให้เป็นได้ไรไว้ได้เฮเล่ ต่จุ่มตะกอนในไวยเดออ้าโลมันนำเปียนาเวอร์เมือนานๆมันหว่องเย่อเวอร์การไปอันนี้มันหว่องเย่อแเพราะที่มีสายเสนั่นไวไ้เดอืมเอออันเนี้สื่อก็ดีอย่าไปให้แรล่งตกลือนเปิือกหั่นหูหัห่นลับมันดูอะไรมันดูอะไรดูอะไรดูอะไรคัดเจอหารากูเจ๊กูเมียวครับมันดีเด็กเก่าเนี่ยฟังเหมือนนจะฟองเหมือนจะในแด่เหมือนอย่างว่าซึกื้อเตา ในแผนการการเมืองแผนการคุซือกุมียวในห่างเพราะเรบครื่องเรบลึกเกลียเรียบกซ่อมหลังเปินไว้ติ๊กติ๊กแทงอินเท่าอยู่ไรก็ตีไรอยู่ไรเนื้องหลงอันเท่ายามอยู่ไววเหตุการณ์นั้นได้ไงเอออันนี้จะเคยผักถึงกันเช่ไหครับว่นน่ะตอนนี้ก็ย้อนขึ้นกันก็ได้ท่กวันอ๋อค่ะ